สอนไข่มดแดงกันไปครับ บรรยากาศ ไข่มดแดงป้าหลายนะช่วงนี้ละ มีทั้งมีตึงก็มีเลยครับ มาขายในไหนคุณยาย
กล่องละ50 บาท
50 บาทครับไข่เป้งก็มีครับ
ปลาจะเอาเข้าไปเที่ยว
ครับ
อันน้อยอันละ
มีทั้งไข่ป่ายไข่ตึง50 บาทครับ ไข่ตรงมันละ
คือเมาอีก
ครับ มาเดินสิบแสนพามาลอตลาด
คือ
บ้านหนองบัวครับ บ่ายๆของวันพุธ บ้านหนองบัวอำเภอเมืองนครพนมนะครับ ของป่าของกินหลายๆเลยครับ หมักแตงบ่นี่ หมักแตงน้อย แตงน้อยหมักสลีครับ โอ้มาอย่างดีครับ เบิ่งเอาครับ ไข่มดแดงหลายอีหลียามดีครับจะกินสำไหนครับไข่มดแดง ไข่มดแดง มันบ่อันนี้ก็มัน
จากบัว
เป็นจากที่เขียวนะ
น้ำยานาง
โอ้น้ำยานางนึกว่าคลอโรฟิล <laughs> นี่ครับ <laughs> มีคุณแนวครับ
อันนี้มีฟักทองบ่มีเม็ด
โอ้
10 บาทนะคะ
นี่แหละ ฟักทองไร้เมล็ดของแท้
พระเจ้าเม็ดมันไปขาย
นี่แหละครับ ฟักทองไร้เมล็ดครับ
ฟักทองไร้เม็ด
โอ้ไร้เม็ดคักกะลี
แม่
เพิ่นครับ
พันอยากขาย
พันนี่บ่มี ดอกกระเจียวก็มีครับ มาจากบะบึกบายสอนไข่มดแดงนะครับ กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น ปลาไหมครับ กระสอบเท่าไหร่ครับ ครับคนขายเป็นกระสอบเลยครับยัง ใหม่ๆเลยนะ กุ้งเต้น50 บาท ไข่มดดอกมดแดงแล้วก็โอ้ยหลายเลยครับ มักทงมักถั่ว พี่น้องครับ หันไปทางใดก็มีแต่ไข่มดแดงครับยามนี้เอา แต่สะอ่อนครับทางแถวนี้ไข่มดแดงหลายเนาะ ตลาดบ้านหนองบัวอำเภอเมืองนครพนมครับ ไข่มดแดง มาเบิดไข่ โอ้ทางนี้ดีนะบ่ได้ทาแป้งให้มันเนาะ
ทาน้อย
ไม่ค่อยทา
ค่ะ
ครับ
น้อยค่ะ
มีแต่ไข่ล้วนๆ
มาอีกแล้วเว้ย มาซื้อไข่มดแดงช่วยเพื่อน
ครับ บรรยากาศครับตลาดไข่มดแดงครับเทศกาลยามนี้ครับ มา มักมอน
20 จาน50
มอนเบอรี่ สอนครับตลาด บ้านหนองบัวครับวันนี้ สุดยอดเลย
เขาไปนึ่งเอาเขาก็เอา
ครับ นะครับ มีครับมีน้องหังมิมครับหังมิมก็มีครับ
จ้าหางมิมก็มีเพิ่งก็มี
ผักมีเพิ่งก็มีครับไข่มดแดงก็หลายครับ
ก็มีมิมก็มี
ไข่มดแดงก็หลายหลายเด้โอ้ยสะอ่อนเด้ นะครับ ผักมอน
จานละ20 บาท
จานละ20 บาทเลยครับ ตลาดนัดบ้านหนองบัวครับโอ้มีปลาละปลาเด็ก เด็กมกปลา บักกล้วยเป็นจังเนาะคือใหญ่แท้นี่
กล้วยหักมุกค่ะ
กล้วยหักมุก
จ้า
ปลาหวีใหญ่เลยเนาะ หวีเท่าไหร่นี่
ปีละ40 บาทค่ะ
พี่น้องอีก40 บาทปักใหญ่กิน3 มื้อกับบ่เบิดครับ ครับ
กล้วยหักมุกเอาไปปิ้ง
อ๋อครับ
ใส่ถุงใส่ถุง
บอกเลยครับมีทั้งมก
ไว้ไว้
ปูมกปลากับส้มปลาน้อย
30 มากล้วย
บักกล้วย
40
40ครับ40 บาท
ง่ายๆ
<laughs>
ได้แก่เมื่อ
โอ้ยบรรยากาศครับหน้านี้ ตลาดบ้านเรามีแต่ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงแล้วก็กุ้งสดนะครับกุ้งฝอย
บ่เด้มันบ่เข้า
คุณครับ สอดครับกุ้งสด อากาศเย็นๆนะบ่ฮ้อนบ่ได้มื้อนี้ครับ ครับ
แปด เจ็ด
เห็นครึ่งข้างครึ่งก็บ่กับบรรยากาศมันโอ้คักเลย
75
ทานที่ไข่มดแดงพี่ลึก สวยๆเม็ดใหญ่ๆครับนี่ครับ
ใส่กระโตนี่คอยบ่เชื่อคนเลิกไปนี่หัวคนจะแน่นไป
แต่ช่วงนี้เทศกาลไข่มดแดง โอ้มาแต่พี่แกครับ ไข่มดแดงโอ้นี่ครับ
อะไรคะ
สอนไหลมีฮอตโอ้มีลาบปลาด้วยวันนี้
ลาบปลาตองจ้ะ
ปลาตองบ่ครับ
แมนปลาตองกา
ตรง 30 บาทโอ้นี่ครับ โอ้เบิ่งได้ครับโอ้ครับ อยู่ทางเข้าตลาดเลยนะครับเจ้านี้ครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ
ครับลาบเหนียวเลยครับมีพร้อมข้าวเหนียว
น้ำอ้อยจ้ะ
<laughs> มีน้ำอ้อยพร้อมโอ้ขายผู้เดียวท่านโมใหญ่ เอาทั้งสองเลย นะครับบรรยากาศตลาด บ้านหนองบัวบ่ายมื้อนี้ครับ ของอยู่ของกินหลาย อาหารตามฤดูกาล
สลอยด้วยจ้า
มีเทา มีมักสลอย
สลอยก็มีจ้า
ผักสลอย พวงละ20
พวงละ20 บาทจ้า
โอ้สลัดนี่ ผักบวบงามๆเนาะผักบวบ ปลาแกงครับตอนกี้กัดไข่มดแดงครับ
20 บาท 20 บาท สลอย
ไข่มดแดงไข่กล้วย ครับ บรรยากาศแกงขี้เหล็กโอ้อาหารแรงครับ
ลาบเป็ดนะคะหมกปลานิลนะคะหมกเครื่องในไก่นะคะ
ลาบเป็ด
หมกหน่อไม้สด10 บาทจ้า
เอาเลยครับโอ้กำลังลาบเลยครับกำลังลาบเลย
อันนี้ลาบเป็ด ลาบเป็ด
เอาผู้ใดอยากได้ลาบมาเด้อครับ
มาเด้อค่ะเด้อลาบเป็ดแซ่บๆค่ะ
ครับ กินแล้วก็ถูกหวยครับ ได้ลาบได้โชค
แกงขี้เหล็กหมกหน่อไม้หมกปลานิลนะคะ
นะครับราคาตามป้ายครับ
อ้าวลาบเป็ดมาค่ะ ชมได้ค่ะขั้นตอน
ลาบเป็ดมาแล้วโอ้ยเป็น ครับ
นะคะ ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วก็คั่วเองนะคะ
ตอน
หอมมาก
ครับเอามาครับตลาด
อันนี้ก็
บ้านหนองบัวเด้อครับเด้อ
คั่วเองเหมือนกันพริก
จวด
รวดเลย
ส่วนโอ้หอมเลยได้นี่
หอมค่ะ เพราะว่าของทำเองหมดนะคะ
กลิ่นหอมออกมาแล้วนี่ นะครับ
เองทุกอย่างค่ะ
นะครับเป็นตาแซ่บแล้วบัดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยวใส่หอมลงไปนะคะ
ครับ
ลาบเป็ดนะจ๊ะ
อ้าวครับครับ
เชิญทางนี้เด้อค่ะเด้อลาบเป็ดค่ะเดี๋ยวใส่หอมให้นะคะ
ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ด30บ่
ชุดละ30 บาทจ้า
ว่าบ่แพงเด้อครับเพิ่นขาย30 บาทนี่ครับ
30 บาทนะจ๊ะ
ถุงบักใหญ่
ถุงบักใหญ่30 บาทแจ่วมะเขือนี่ก็20
ครับ
บาท แกงขี้เหล็กก็20 ค่ะ
อ๋อ ครับ ดีเลยครับ <laughs> โอ้บัดนี้ก็เลือดแปลง
ข้าวขายข้าวเมื่อค่ะ ข้าวขายข้าวเมื่อขายเมืดขายเมืด
เลื อดแปลงหมูเนาะ ครับ ชุดละ50 บาทพี่น้องเป็นวันใดมากินเลือดแปลงเด็กครับ
ลูกค้าที่รักเอ้ยลาบเป็ดนะคะใหม่สดนะจ๊ะแซ่บๆค่ะ
อย่างเดียวนะ คนเอาไปถุงด้วยมาทางนี้ค่ะร้านเดียวกันจ้ะ
ครับ โอ้บรรยากาศ ตลาดโอ้ไก่หมุน
เลือกได้นะคะ
ไก่หมุนหมักสมุนไพรโอ้นะครับ ตัวละ100บ่ครับ
ไม่ค่ะ165จ้า เป็นตัว 165 ครึ่งนึงจะ85
165 หนึ่ง ครับ หนึ่งตัว165นี่ครับย่างใหม่ๆเลยครับหมุนติ้วๆอยู่นี่
สดเลยค่ะ
โอ้ สีสันน่ากินมากเลย นี่ครับ พี่น้องครับเป็นตาแซ่บไปเลยครับ ไก่หมุนครับ ครับตัวละ165 บาทครับ ย่างใหม่ๆควันทวนๆเลยครับ ก็น่ากินมากเลยครับ ครับ บรรยากาศตลาด บ่ายๆของวันนี้ครับอาหารการกินกันหลากหลายครับอาหารแรง มีแต่ของสำเร็จของสุกของเราเฮ็ดเอาก็มีครับขาหมูขาหมู ขาหมูขาหมูไก่ทอด ไก่ย่าง
คันลูกสาวแก่เราบ่แต้จมเลยค่ะ
โอ้แต่ปลายอน
คันลูกไผ่แก่เราบ่จมเลย
บ่ป้า
บ่ป้า เขาสิตีเพิ่น
ปลายอน ปลายอนผักหวานเห็ดบด ปลายอน
มีแต่แนวแซ่บๆปลายอน100ค่ะ
ปลายอนถุงเท่าไหร่ครับ นี่ครับพี่น้องถุงละ100ครับหลายตัวอยู่นะ
สวยนะ
ปลาแกง
ใส่บะแดงพริกลงนะแม่
แกงใส่น้ำไม้ส้มเลยเนาะ
ขิงมาเอาออกไปให้ย่าเร็วนี่5
ครับ
ถุงนี่
นี่ครับอ๋อเห็ดซ้อน
เร็วลูก
เห็ดบดงามๆเลย
เห็ดบดงามๆนะครับ
กลับบ้านลูกเร็วเดี๋ยวย่าพากลับ
แตงโม ฮะ เอา ซื้อเลยเหรอ แตงโม เนี่ย10 บาท
ดูแล้วนะ ไปคืนค่ะว่า
ค่อยขึ้นป่ะ
วางไปเลยไปที่วางวาง
โอ้เด็กครับบรรยากาศตลาดแรงมาดีครับ ร้านนี่ครับกับข้าว ปลาร้าอันนี้เนาะบอก อันนี้ครับขายปลาแดกปลาร้า คือบ่ค่อยมีกลิ่นใช่เนาะ ไปบางเจ้าก็เหม็นตุ้ยๆนี่คือกลิ่นมันก็แบบ มันหอมๆอย่างนี้
ปลาร้าใส่แกงบ่คะ
มีแกงมีตำเดี๋ยวมันเขียนไว้ดีนะ มีแกงมีตำ ครับตลาดแรกก็จะขายเนื้อครับ ต้มเนื้อครับ มีต้มมีสิ้นแห้งครับเนื้อแห้งถุงละ100ครับ ต้มหนังก็มีเนื้อสดก็มีครับ160 บาทครับ
มีแต่ใบร้อยเลย
ผักชุดผักครับเป็นเท่ากับผักกันยังสวยๆงามๆแล้วครับบ่แพงครับ ตลาดนัดบ้านเฮามื้อนี้ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้
สุกแล้วนะรับกินเลยละมุดกรอบอ่ะดิน้ำดอกไม้เลือกได้พี่
ออกหลายแล้วครับ 3โล 100ครับ
แม่อะไรคุณแม่
ละมุดกรอบ โล25 บาทครับ ตลาดแรงบ้านหนองบัวครับอำเภอเมืองนครพนมมื้อนี้ครับ บ้าผักวัน10 บาทครับ มันเป็นกองเป็นกองไว้เนี่ยนะ10 บาท10 บาท น้อยสกินทำไดครับผัก
แต่เนื้อวัวเนื้อควายค่ะมันขึ้นราคา
เป็นกะทิข้าวโพด อ้าววงไปละ
มันก็รีตะไคร้บ่อันนี้ มันก็รีตะไคร้บ่
ครับครับยาไปผักข้าวจีครับ ข้าวจีกระติบข้าว ข้าวเซน
ก็จะไปไหนอะ
ปลากับปลาซิว ปลาซิว ครับบรรยากาศตลาดนี้ก็ ช่วงแรกๆในคนก็หลายอยู่นะครับ เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นครับ แตงโมครับ โอ้หันมา ทางนี้ก็หมดแดงครับ มาด ครับ
10 บาทบอกแม่นบ่พี่
ไข่ตึงเลยได้ หมดแดงครับ50 บาท ปลาครับแล้วปลาข้อก็หั่น เรียบร้อยครับ บรรยากาศตลาดนัดตอนแลงบ้านหนองบัวอำเภอเมืองนครพนมวันนี้ครับ ครับนี่ครับเป็นผักอาหาร
อันอย่างค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราดูอยู่ยายหาดูก่อน โอ้ผัก เอ้าบรรยากาศดีครับวันนี้ลมว่อยๆครับ โอ้เนื้องามเนาะ220พี่น้องครับ เนื้อสวยๆเลย เนื้อสวยมาก นะครับ
ขนมหรือเปล่าอ่ะ ว้ายขนมตก
มีดอกกระเจียว ดอกกระเจียว พี่น้องพี่น้องหาใหม่ใหม่ๆขาย จักบาทครับดอกกระเจียว ดอกกระเจียว20 บาทครับ ยังใหม่ๆเลย ดอกกระเจียวกับข้าวโอ้ยแกงหอยแล้วนี่ แกงหอยไข่มดแดง ประเด็นเกตไข่มดแดงเลยครับ
รวมเลยแหละ
ไข่มดแดงครับไข่ปลายไข่ ตึงก็มี ครับ ครับโอ้ไข่ หน่อไม้สด หน่อไม้ หน่อไม้สดครับสวัสดีครับ บรรยากาศตลาดแลงมื้อนี้คึกคัก อาหารการกินครับ